มา มาชลบุรีทั้งที ชลบุรีนี่เขาบอกว่า อะไรขึ้นชื่อนะ ข้าวหลามขึ้นชื่อ เจอข้าวหลามสุพรรณปะล่ะ อะไรนี่คุณคิดอะไรกันอยู่ผมหมายถึงว่า ข้าวหลาม ข้าวหลามที่กินน่ะที่เอาไว้กิน อ๋อคิดเหมือนกันใช่ไหมคิดเหมือนกันนะ แล้วกี้ทำไม นะครับผม ฝากตบไม้หน่อยครับ ครับผมนะก็วันนี้ดีใจมากที่มีโอกาสมาร่วมงานกับ วงฟิวเจอร์นะครับวงฟิวเจอร์นี่เป็นวงที่ต้องบอกว่า อยู่คู่เรามานานแล้วนะครับใครดูเดอะสตาร์บ้างเดอะสตาร์ วงฟิวเจอร์ก็เล่นให้แน่นไหม อะไรแน่น ครับใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่นะวงนี้ใช้ได้อยู่นะครับผมกางเกงแน่นปักเลยครับกางเกง <laughs> นะครับ เดอะสตาร์สิบมาแล้วเดอะสตาร์สิบดูกันหรือเปล่า week ที่แล้วดูป่ะ week แล้ว วันอาทิตย์น่ะมีคนหล่อๆไปอ่ะวันอาทิตย์อ่ะดูว่า คนอะไรวะคนอะไรวะโคตรหล่อเลยอ่ะ เออผมขอดื่มน้ำแป๊บนึง เนี่ย ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะครับคืนนี้เราอยู่กันทั้งคืนทั้งคืนทั้งคืน นะ เอาล่ะผมเชื่อว่าตอนนี้ก็หลายคนบรรยากาศเริ่มแบบว่าเฮ้ย ก็สามทุ่มแล้วร้อนแล้วเนาะ อยากแบบว่าอยากกลับบ้านไหม อ้าวก็ผมถามว่าร้อนพอคุณบอกร้อนผมก็ถามว่าเฮ้ยมันจะทนได้ไหมอยากกลับบ้านไหมอะไรไหมไม่อยากใช่ไหม อยากอยากโยกกันบ้างป่ะโยกกันไหม อ่าดนตรีมีจังหวะนะ มิวสิกมาเลย มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างจากฉันที่มองว่ารักก็คือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรช่วยกันหน่อยแล้วอย่างน้อยฉันเคย รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันในก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเเธอว่า ความสุข ยิ่งใหญ่และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายแต่ถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ว่าอย่างน้อย รักเธอรักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันให้เธอว่าที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ เตรียมตัวไปด้วยกันโว้ โว้ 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 อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจทุกคนทุกคนแล้วทุกคนกันว่าอย่างน้อย รักเธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันให้เธอ ความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ โอ้ โอ้ โอ้โหเป๊ะอะเป๊ะอะนะ ถ่ายทันมาถ่ายทันมา ถ่ายทันนะถ่ายทันนะ เหงื่อเหงื่อเยอะ ผมยืมเสื้อใครสักตัวได้ไหมครับ เราเล่นเราเล่นเก็บไว้เก็บไว้เถอะเก็บไว้เถอะ ผมเช็ดทีนี้เน่าเลยนะ นะครับผมอ่ะ สนุกกันบ้าสนุกกันบ้า สนุกสนุก ข้างบนแม่งมันอยู่อย่างเดียวเลยเนี่ย ข้างล่างสนุกนะฉันค่ะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ และตอนนี้กระดาษทิชชู่ใบนี้ เราจะทำการ ทิ้งถังขยะ นะเอาละ เมื่อกี้ ถามหลายคนว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ดูเดอะสตาร์กันหรือเปล่าดูใช่ไหมฮะ เอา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  ทิชชู่เหรอ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้วบ้านเน่าแล้วเอาไปบ้านเน่าแล้ว นะครับ